สวัสดีค่ะพบกับรายการเจาะขอบสนามโรงเรียน อี พี หนึ่ง ดิฉันชื่อเด็กหญิงณชนันท์พรพันธ์วงศา วันนี้ทางโรงเรียนของเรามีการแข่งฟุตบอลหญิง ประถมต้นและประถมปลาย ระหว่างสีชมพูและสีฟ้า เราจะไปถามความรู้สึกนักกีฬากันนะคะ ไปกันเลย พรสุดาคิดยังไงในการแข่งวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
แล้วคิดว่าสีฟ้าจะชนะไหมคะ
ชนะอยู่แล้วค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามตัวจี๊ดสีฟ้ากันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในการแข่งวันนี้รู้สึกว่าจะชนะไหม
แน่นอน
จริงจังไหมเนี่ย
สุดๆอะ
แล้วจะเตะเข้าไหม
มันต้องดูโกก่อน โกตึงหรือเปล่า
แล้วคนเตะอะตึงหรือเปล่า
แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตึงแน่นอน
ขอบคุณค่ะ เราไปถามสีชมพูกันค่ะ นิชาภารู้สึกยังไงในการแข่งครั้งนี้คะ
รู้สึกเฉยๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่การอุ่นเครื่อง
ว้าว แล้วคิดว่าสีชมพูจะชนะไหมครั้งเนี้ย
ก็ต้องดูค่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะชนะแหละ
เหรอ จริงปะเนี่ย
จริงนะ ค่ะ
และและความสวยต้องยกให้สีฟ้าหรือสีชมพู
สีชมพูค่ะ ดูจากประธานสีชมพูก่อน น่ารักมากค่ะ
โอเคโอเค น่ารักค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราไปถามอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดว่าวันนี้สีชมพูจะชนะไหม
ไม่รู้ค่ะ ต้องรอดูข้างหน้าค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงในการอุ่นเครื่องครั้งนี้
ดีใจค่ะ
เหรอ แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้จริงอะไม่มีแล้วพูดได้เหรอ ไม่มี ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกหลังการแข่งขันกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงในการแข่งขันคะที่ชนะ หกศูนย์
สนุก สนุกค่ะ
แล้วยิงได้กี่ประตู
สองค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
สนุกค่ะ
ยิงได้กี่ประตู
สามค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามสีชมพูกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไง รู้สึกยังไงในการแข่งขันครั้งนี้คะ
เหนื่อยค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
แล้วชนะเขาไหม
ไม่ค่ะ ไม่
แล้วแบบทำเต็มที่ไหม
เต็มที่ค่ะ เต็มที่เหมือนกัน
คิดว่าแบบแข่งจริงอ่ะ จะชนะเขาไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเคขอบคุณค่ะ
ชุลมุนวุ่นวาย ไปอีกโอ้ไปหลุดไปแล้วไปแล้วไปแล้วว่ายังไงว่ายังไงหลุดไปแล้ว ยิงโอ้โห เบียด จ้าสีชมพู ไอ้แรง กับเอ่อผู้รักษาประตูจับไว้ได้ครับ จะเตะหรือจะโยนโอ้โยนไปแล้วครับโอ้โห ยังไงต่อยิงเข้าไปแล้วโก โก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  อย่าว่ายังไงยังป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูโอ้โห อ่าตอนนี้ โดนสีฟ้านะครับ โอ้คือว่า เตะมุม อ่าสีชมพูนะครับได้เตะ มุมตรงด้านขวามือ วางวางแล้วก็เตะครับว่ายังไงอ่ะมาแล้ว เตะเองแรงโอ้โห หลุดเดียวหลุดเดียวว่ายังไงหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วสีฟ้าโอ้ส่งบอลมาสีฟ้าส่งบอลกระดกโก โกโกโก โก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 
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบได้สองหนึ่ง
ก็มันเป็นแค่การอุ่นเครื่องค่ะ ก็ ชิวๆค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็มันเป็นแค่อุ่นเครื่องค่ะ
มีอะไรต่อไหมคะ คือเสียใจไหม
มันเป็นแค่อุ่นเครื่องค่ะไม่เสียใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ชนะสองหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าสีฟ้าเก่งอะค่ะ ไม่มีใครสู้ได้เลย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่สะดุดขาตัวเองในสนามแล้วหัวโหม่งพื้น
ถามแปลกๆเจ็บสิคะ
โอเคค่ะ แล้วมีอะไรต่อไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมฟุตบอลหญิงสีฟ้าและสีชมพู พบกันใหม่วันพุธหน้า กับรายการเจาะขอบสนามโรงเรียน อี พี สอง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย